The Walking Dead และ Breaking Bad ต่างเป็นซีรีส์ทีวีโชว์ที่อยู่ในเครือของ AMC และทุกคนจะเชื่อไหมถ้าผมบอกว่าไอ้สองเรื่องนี้มันอยู่ในจักรวาลเดียวกัน
No, what? How? What?
เพราะมันเป็นแบบนั้นจริงๆ โดยเรื่องนี้ทาง AMC ได้เป็นคนคอนเฟิร์มออกมาเองเลย และใน The Walking Dead เราจะได้เห็นถึงหลักฐานการมีตัวตนของ Breaking Bad ผ่านสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในเรื่องอีกด้วย อย่างเช่นในซีซั่นที่ 2 ฉากที่แดริลหยิบยาออกมาจากถุง เราจะสังเกตเห็นได้ว่ามีคริสตัลสีฟ้าที่เหมือนกับยาไอซ์อยู่ด้วย
My brother's stash. Crystal, X, don't need that.
ซึ่งแฟนๆ Breaking Bad รู้ดีครับว่ายาไอซ์สีฟ้านี่มันคืออะไร
What is this shit? This is blue.
หรืออย่างซีซั่นที่ 3 ในฉากนี้ ไอสิ่งประดิษฐ์หน้าตาแปลกๆ ที่เราเห็นวางอยู่บนโต๊ะ จริงๆ แล้วมันคือเครื่องชงกาแฟสำหรับใครที่จำได้นะครับ นี่คือเครื่องชงกาแฟแบบเดียวกันที่เราเห็นใน Breaking Bad ที่ตัวละครเกลประดิษฐ์ขึ้นมา
My God, that is the best coffee I've ever tasted.
หรืออย่างฉากนี้ในซีซั่นที่ 4 ที่แดริลได้เล่าถึงอดีตของตัวเองให้เบธฟัง
Merle had this dealer, this janky little white guy, tweaker. One day we were over at his house, so he punches Merle in the face. And he pulls a gun, sticks it right here. He says, "I'm gonna kill you, bitch."
เป็นพ่อค้ายา ผิวขาว ติดยา แถมมีคำพูดติดปากว่า
Bitch!
bitch แถมในถุงยาก่อนหน้านี้ยังมียาไอซ์สีฟ้า แปลว่าเป็นพ่อค้ายาผิวขาวติดยา มีคำพูดติดปากว่า bitch ที่ขายยาไอซ์สีฟ้าอย่างนั้นเหรอ ใครว่า <laughs>
I'm selling.
และผมว่าที่ชัดเจนที่สุดเลยคือฉากนี้จาก Fear the Walking Dead ทุกคนลองเงียบหูฟังดูดีๆนะครับ เพลงที่มีคนร้องดังขึ้นมาแว่วๆตะกี้มันมีชื่อเพลงว่า เอาเป็นว่าผมอ่านไม่ออก แต่มันอยู่ใน Breaking Bad ซีซั่นที่ 2 episode ที่ 7
No más no le han avisado.
ถ้านึกถึงคำพูดติดปากของเจสซี่แน่นอนครับว่าแฟนๆ Breaking Bad ทุกคนต้องนึกถึงคำว่า
Bitch. Bitch! Yeah, bitch!
และคำพูดคำนี้ปรากฏออกมาใน Breaking Bad ทั้งหมดถึง 54 ครั้งด้วยกัน ซึ่งถึงแม้อาจจะฟังดูเยอะแต่ถ้าเทียบกับจำนวน episode ของ Breaking Bad ที่มีถึง 62 episode ด้วยกัน โดยเทียบเป็นความยาวตลอดทั้งซีรีส์จะอยู่ที่ราวๆ 60 ชั่วโมงหรือ 3,600 นาที ซึ่งถ้าคิดค่าเฉลี่ยง่ายๆ ก็คือทุกๆ 67 นาทีเจสซี่จะพูดคำนี้มาทั้งหมด 1 คำ
Because you didn't follow my instructions! Oh, well, Heil Hitler, bitch! And let me tell you something else.
ถ้าพูดถึง Breaking Bad และ Bryan Cranston ทุกคนก็คงมีฉากที่ชวนให้จดจำเป็นของตัวเองใช่ไหมครับ
Yeah.
แต่สำหรับ Bryan Cranston นั้น ฉากที่เจ้าตัวยอมรับออกมาเลยว่ายากที่สุดในตอนถ่ายทำนั่นคือฉากนี้ครับ
No, no, no. Walt watches Jane die was probably the most difficult scene for me to shoot emotionally, because temporarily I saw the image of my own daughter and her face rise to the surface, take the place of Krysten Ritter, and then just as quickly disappear. But it was just instantaneous. That millisecond was all that it took for me to catch myself. Because again, I thought one of the reasons to save this person was that she's a young woman. She could be my daughter. And that's sure enough, my own real daughter's face came. And it didn't, afterward, you have to purge those feelings and try to let that go.
อาจจะพูดได้ว่า Breaking Bad นั้นคือการพลิกผันครั้งใหญ่ในชีวิตของตัว Bryan Cranston ที่ถึงแม้เขาจะไม่ใช่นักแสดงที่ตกอับแต่อย่างใด แม้แต่รางวัล Emmy Award ก็เคยชิงมาแล้วในเรื่อง Malcolm in the Middle
Bryan Cranston, Malcolm in the Middle.
แต่ก็คงพูดได้ว่าในฐานะนักแสดงเขายังขาดบทบาทที่เป็นภาพจำของตัวเองที่เปรียบเสมือนกับบทบาท Iron Man ของโรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์จนกระทั่ง
You all know exactly who I am. Say my name. Heisenberg. You're goddamn right.
ซึ่งวิธีในการรำลึกบทบาทนี้ของ Bryan Cranston ก็คือการสักสัญลักษณ์ของ Breaking Bad ลงบนนิ้วของตัวเอง
Right there.
And Aaron Paul, Pinkman has got the same
He has a different tattoo on his bicep.
one.
แอรอน พอลเองนั้นก็มีรอยสักเพื่อบรรณาการแด่ซีรีส์ Breaking Bad แต่ทว่ามันไม่ใช่รอยสักที่ตรงตัวเหมือนของ Bryan Cranston โดยรอยสักของ Aaron Paul นั้นจะเป็นประโยคที่ว่า no half measure ซึ่งมาจาก episode ของ Breaking Bad ซีซั่นที่ 3 episode ที่ 12 ที่ชื่อว่า Half Measure ที่เล่าถึงความขัดแย้งของเจสซี่ที่มีต่อสถานการณ์ปัจจุบัน โดยประโยค no half measure คือประโยคที่ไมค์พูดโน้มน้าววอลเตอร์เกี่ยวกับเจสซี่
No more half measures, Walter.
ครั้งหนึ่งนั้น Breaking Bad เคยถูกนำมาฉายในประเทศไทยในช่อง Mono 29 โดยฉายซีซั่นที่ 1 ในปี 2014 ซึ่งถ้าช่วงนั้นใครเปิดดูช่อง Mono 29 บ่อยๆ ก็คงพอคุ้นๆกันบ้างนะครับ
This is art, Mr. White. Every jibhead from here to Timbuktu is gonna want a taste.
แต่ที่พิเศษคือมันมาพร้อมกับฉบับพากย์ไทยอย่างเต็มรูปแบบ โดยได้คุณปิยะชำนาญกิจที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยเสียงของเขาในบทบาทของ Iron Man มาพากย์เป็น Walter White
ใช่ ต้องสักพักหนึ่งถึงจะเข้าขากัน อันนี้ยอมรับ งั้นมาไล่ว่ามีใครบ้าง
และได้คุณคมสันรัตนากรบดี ผู้ให้เสียงพากย์ Star Lord มาพากย์เป็นเจสซี่พิงค์แมน แต่สุดท้าย Breaking Bad ก็ได้ฉายในช่อง Mono 29 เพียงแค่ 2 ซีซั่นเท่านั้น และยังไม่เคยมีใครนำกลับมาฉายและให้เสียงพากย์ไทยจนถึงปัจจุบัน และเสียงพากย์เหล่านั้นที่เคยมีก็ราวกับสาบสูญไป ที่ถึงแม้จะค้นหาในช่องทางอินเทอร์เน็ตก็ยังไม่มีเสียงพากย์นั้นให้ได้ลองฟัง จนมันได้กลายเป็นเสมือน rare item ที่แฟนเดนตายอยากจะลองฟังดูสักครั้ง
Listen, this is your lucky day.
You hit the jackpot.
และสำหรับคนที่อยากจะลองฟังแต่หาฟังไม่ได้ ผมว่าวันนี้เป็นวันที่โชคดีของพวกคุณแล้วสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม
วันนี้กลับบ้านกี่โมงอะ
เหมือนเดิม
สุขสันต์วันเกิดนะครับ
ขอบใจลูก
ลูกสาย อีกแล้วนะ
ก็น้ำอุ่นไม่ไหลอ่ะ อีกแล้ว
เดี๋ยวทุกคนฟังทางนี้นะฟังทางนี้ผมจะขอยกแก้วอวยพรให้พี่เขยหน่อยมาดิมา
ขายดีขนาดนี้คงไปรวยเอาตอน50-60นิยายไปถึงไหนแล้วอะพี่
เกรดแก้วเลยนะเนี่ย ครูทำแบบว่าครูทำผลึกยาวทั้ง2-3 นิ้วเลยโอ้เป็นแก้วใส่ปิ้งระดับเชฟกระทะเหล็กแล้วโธ่พวกเล่นยาต้องต่อแถวขอชิมกันข้ามทวีปแน่
มันจะห้อยว้าว <laughs> ดีดเปรี้ยงยังกะลาโดนบีบไข่เลยว่าเว้ยว้าว แกพูดอะไรแกใช้พูด
ผมแค่ย้ำให้มันรู้มันทำงานให้เฮีย
คิดว่าพวกมันเป็นควายไม่รู้เรื่องไงมากมากเลย ผ่อนคลายผ่อนคลายระบายเข้าไปผ่อนคลายผ่อนคลายผ่อนคลายระบายให้มันผ่อนคลายผ่อนคลายผ่อนคลายคลายคลายไหมคลายไหมคลายคลาย
แล้ววันนี้นายทำอะไร ทำงานเหรอ งานอะไรก็เอาเถอะ
ไม่ จะอยู่กับเธอ
จริงอะ
ในบ้านมียาอื่นอีกไหมคิดเข้าสิ อยากรอดคุกก็ต้องคิด พูดหน่อยสิผมตื่นนอนผมเจอศพรู้แค่นี้ นี่ พูดแล้วผมตื่นนอนผมเจอศพรู้แค่นี้ ผมว่าเราไม่คล้ายกันเลยคุณไว้คุณไม่ใช่คนระมัดระวังตัว คู่หูคุณมาสายแล้วก็พียาด้วย
ใช่ เขาพีจริง ทีนี้ อะไรที่เราต้องใช้เพื่อนำกระแสไฟฟ้าล่ะ ธาตุอะไรที่เธอนึกออกเป็นอย่างแรก
ดินน้ำลมไฟ
ถ้าอยากทำเงินมากกว่านี้แล้วก็ เก็บเงินที่หามาได้ นี่โทรหาซอสิครับ <laughs> นี่